คือตีบวกอ่ะมันไม่ใช่แค่ของเว้ยแต่มันคือการที่เราจะต้องตีใจตัวเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยถ้าถอดการแล้วติดเนี่ยรู้กันแค่เรานะอย่าไปบอกใครแล้วอย่าไปใช้กันตามเยอะเดี๋ยวบวกสิบห้ามันเยอะของแท้ของแท้อีรูทยาใครอยู่อยุธยาส่งมาอีกเลย
วันนี้เรามาปลดล็อก skin ทองคำกันดีกว่าครับผมมีภารกิจจะตีบวกสิบห้าโดยที่ว่าผมจะไม่ตีปลอดภัยเลยเดี๋ยวมาดูว่าจะทำได้หรือไม่
เทคนิคสำหรับวันนี้นะครับก็คือไม่นี่ก็นี่ครับสองอย่างถ้ามีอะไรในบวกสิบห้าอันนี้ลงได้แค่หนึ่งทีแล้วมันต้องงัดขึ้นมาต่ออันไหนก่อนดีแผ่นป้ายไหนก่อนดีครับระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเอาอะไรดีครับ เลือกเบอร์หนึ่งเหรอวันนี้
และในวันนี้เนี่ยผมเอาของล่อมาเป็นโล่ฮะว่าเผื่อมันบวกสิบห้าเอาไปอัพขั้นต่อเลย
กะ คือวันนี้แรงลมดีว่ะน้องรู้สึกแรงลมดีว่ะวันเนี้ยอันนี้ขายได้เท่าไหร่ สิบสองเอ้ยกูกำไรแล้วนะคือตีบวกอ่ะมันไม่ใช่แค่ของเว้ยแต่มันคือการที่เราจะต้องตีใจตัวเองอ่ะ ตีให้ตัวเองว่าแบบว่าให้เรากล้าขึ้นกล้าเสี่ยงมันไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วครับคือเราแม่งกดไปเลยไม่ต้องมีล่อเล่ออะไรทั้งนั้นแต่ขอเอานี้ไปก่อนแล้วกันนะของล่อ โอเคพี่ฟังจังหวะหัวใจได้แล้วตึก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 สิบเอ็ดสิบเอ็ดหารูปอยู่สิบเอ็ด มาแล้วสิบเอ็ดมาแล้ว สิบเอ็ดมาแล้ว ตึกตึก ตึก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 สิบสองมา สุดยอดว่ะกลับมาแล้วว่ะกลับมาแล้ว
พอตีรองเท้าเสร็จเนี่ยก็มาตีโล่ครับกะว่าให้โล่มันแตกแต่ปรากฏแม่งติดรัวๆ
แปดไปเก้า ทำไมมันตีง่ายจังวะ พอกูตีอะไรมั่วๆซั่วๆแล้วขึ้นจังเลยวันนี้เป็นแนวคิดใหม่แนวคิดค้อนศรัทธาตีบวกไม่ใช่แค่ตีของแต่มันคือการที่เราต้องตีใจตัวเองด้วย มาแล้วมาแล้วสิบสามแล้วเพื่อน
ความรู้สึกผมตอนนี้คือว่าถ้ามันขึ้นสิบสามแล้วเนี่ยสิบสี่ สิบห้าแม่งน่าจะไม่ยากแล้วครับมีแรงขึ้นมาเลยครับหลังจากที่ไม่ได้ตีมานานแต่พอหวดปุ๊บแม่งแดงครับก็เลยซ่อมต่อหวดต่อครับมาครับสิบสามแล้วไปต่อที่สิบสี่แม่งแตกต่อ
ลมไม่มาว่ะ <laughs> สูตรนี้ก็อย่าทำตามกันนะครับ
ผมซ่อมรองเท้าต่อครับกะว่าหวดสิบสองแม่งไหลต่อเหลือบวกสิบ
มันกลับมาที่สิบอีกแล้วแชท ไอ้เฮียรองเท้าแก้วหมดเลย <laughs> มันตีปลอดภัยไม่ได้แล้วไอ้เฮียแม่งจะมันมันตียากยังวะ
ความรู้สึกผมตอนนี้เนี่ยรองเท้าแก้วมันตีง่ายมากมันไม่ลงไปหาบวกสิบไกลครับตอนนี้มาที่บวกสิบสามอีกแล้ว
มีวันนี้เมทัลโลกอยู่ในใจ อ้าวเฮียไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอวะเฮียกูก็นั่งฟังอยู่คนเดียวตั้งนานเพลงมันเปิดอยู่เลือดมันถึงร้อนนี่ไง สิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้า รองเท้าอาขันไว้เฮียรองเท้าพีซิงไปหาหมอปลาแป๊บไม่เป็นไรแต่เราเรายังเหลือผ้าคลุมนะวันนี้ผ้าคลุมอาจจะมาก็ได้ขอเพลงลูกทุ่งที่เคยทำช็อตหน่อยชอบลูกทุ่งเหรอปีบวกให้ติดเพื่อหวังจะเอิญเพลงนี้เหรอขอใช้หลักสูตรที่ว่าศิลปะแห่งการแตกถ้าไม่เคยแตกก็ไม่รู้ว่าความภาคภูมิใจในตอนมันติดเนี่ยมันมีค่าแค่ไหนแต่คิดว่าวันนี้ต้องมีอะไรบวกสิบห้ามีกลิ่นสัมผัสได้เลยวันนี้รู้สึกว่าแรงลมดีคิดว่าน่าจะเป็นนี่นะไอโล่เนี่ยไม่น่าใช่ไม่น่าใช่รองเท้าอ่ะไม่เชื่อดูนะสิบสามอ่ะ เห็นไหม ตีแบบไม่คิดอะไรมันติดจริงหลักสูตรตีแบบไร้แรงกดดัน ดูดิเกมแม่งกูทุบตีนจัดอ่ะมันให้โล่กูบวกสิบห้าหลักสูตรตีล่อคือเขาไม่ได้ตีเพื่อทำให้เราดูลูปเขาตีเพื่อให้เราใช้ตังค์ไงให้เราเอาไอ้เหี้ยนี่ไปขายแดกแล้วก็มาตีเหี้ยนี่ต่อวนไปเอาคู่นี้ไปขายแล้วก็มาตีเหี้ยนี่ต่อผมว่าเป็นเส้นทางที่ดีนะสิบสิบห้าไม่มีลงสักคลิกอ้าวมึงคิดเอานะไอ้เหี้ยนี่ตั้งแต่มันขึ้นสิบห้ามันลงครั้งเดียวพอมันลงครั้งเดียวกูคลิกทุกครั้งมันขึ้นทุกครั้งเลยกับกับไอ้นี่กูตีแม่งจนแบบค้อนกูแตกอ่ะกูไปเอาค้อนมาใหม่ลุงฮัลโหล ค้อนมาวานมันบุบไปแล้ววะเอาค้อนมาใหม่หรือว่ามันเป็นที่การ์ดวะเกี่ยวปะ
ผมเลยถอดการ์ดหมดเลยแล้วลองหวดดูครับแม่งติดบวกสิบสามเฉยเลย
เฮ้ย เฮ้ยถ้าถอดการ์ดแล้วติดเนี่ยรู้กันแค่เรานะอย่าไปบอกใครแล้วอย่าไปใช้กันตามเยอะเดี๋ยวบวกสิบห้ามันเยอะโอเคปะ โอ้โหไม่ได้แล้วการ์ดไม่เกี่ยวละ <laughs> ไม่เกี่ยวละ ไอ้เชี่ยดนตรีแม่งเสียงดังว่ะ สิบสามแล้วก็รอเบาๆใจเย็นๆแล้วก็พูดคุยกับคนดูรอจังหวะนั้นกดสิบสี่สิบห้าสิบสาม สิบสี่ <laughs> ไอ้ที่นี่ยุไม่ขึ้นว่ะเอาวันนี้ก่อนไหมเปลี่ยนเรื่องราวความน่าสนใจมาที่อันนี้บ้างไหมลองเช็คแรงลมดูก่อนดิ
ผมรู้สึกว่าผ้าคลุมผมจะบวกสิบห้าก็เลยหวดดูปรากฏแม่งแตก
สามสิบตัวเย็ด
มันอาจจะดวงไม่ดีครับลองอีกสักทีนึงปรากฏว่าแม่งไหลยาวเหลือบวกเก้าแล้ว
ยังไม่ส่งอีลูกันมาอีกอีลูกูหมดแล้ว มาวะของฝันมาละจัดไปครับหินปลุกเสกจากเสกโลโซเอาพี่เสกเล่นเอาเอ็มก็ไม่บอกเราคิดว่าอันนี้คือรองเท้าแก้วที่เราจะขึ้นบวกสิบห้าส่วนอันนี้คือโล่ที่เราตีโง่ๆมันมาบวกสิบทีนี้สบายใจแล้วเราก็จะหวดโล่แบบเล่นๆเลยแบบไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้น โล่โล่ โล่แตกก็ไม่ได้คิดอะไรนี่ก็แค่โล่โง่ๆอันหนึ่งนี่ถูกปะ โล่อันหนึ่งโง่ๆก็กดไปต่ออีกทีนึง สุดยอดขออีกทีนึง ไม่ได้มากลับมาก่อน เอ้ารองเท้าแก้วกูหมดแล้วเหรอ ไอ้โล่พูดผิดโล่หมดตอนไหนเนาะโล่เราเนี่ยพี่ทางอวยพรหน่อยครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
ผมรู้สึกว่าเงินเอ็มจะหมดแล้วครับเราต้องทำการหมุนเวียนและก็เอาโล่ที่ตีวันนี้บวกสิบห้าไปขาย
ขออนุญาตขายโล่บวกสิบห้าไปก่อนนะอุ้ยติดประมูลด้วยไปก่อนเลยจ้าพี่น้อง โอ้โหไลแมนส่งมารัวๆว่ะขอบคุณมากครับสำหรับอีดูจากจังหวัดอะไรครับเนี่ยเขียนจังหวัดด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยแฟนคลับก็ส่งของมาให้รัวๆเลยครับบอกเลยว่าขอบคุณมาก
โอ้มาเป็นฝรั่งเลยนะครับอีดูจากกระบี่สตูลอุ้ยพี่ดี้โหนี่จะได้โชคดีบ้างครับอุ้ยดอกไม้อันนี้คือว่ากันว่ามันสามารถนำความโชคดีมาให้ได้เป็นวัตถุดิบหายากเอาว่ะ ขออนุญาตเลยนะพกติดไปตัวเลยใจมากครับเอาอีดูขายน่าจะกำไรแล้วว่ะตอนเนี้ยรองเท้าแก้วของดีเมืองเชียงคานคู่กับมะพร้าวโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตชัดรองเท้าแก้วจากจังหวัดเชียงคานก่อนนะ อุ้ยของดีว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอล้วงก่อนนะครับ อันนี้อีรูจากอยุธยานะเดี๋ยวผมกดอีรูจากอยุธยาเสร็จอยุธยามอบเลยนะมอบเลยแบบว่าคือของดีจริงเราโชว์ตัวเลยแต่ถ้าไม่ติดก็คือเงียบๆเลยอีรูจากอยุธยานะครับไป ของแท้ของแท้อีรูอยุธยาใครอยู่อยุธยาส่งมาอีกเลยโอ้ของจริงว่ะอีรูจากอยุธยาว่ะถ้าไม่สิบห้าผมไม่วอครับโอเคน่าจะมีคนลาวอแล้วหนึ่งคน บอกแล้วว่าของมันดีจากอยุธยาเอ้าจัดต่อเลยครับขออนุญาตไอของอีดูจากจังหวัดอื่นขอต่อแถวก่อนนะครับขอตีจากอีดูจากอยุธยาอีกนะ ครับผมว่าไง ครับ
We love Apollo K A A.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาละจังหวัดจากอยุธยานะฮะ ของแท้ของแท้ของแท้จังหวัดอยุธยาของดีจากดาวชัยยาไอ้ดาวชัยยาไม่กล้าตีเลยว่ะตอนนี้เดี๋ยวขอจากอยุธยาต่อได้ไหม ของดีดอนไก่ดีอุ้ยโหพี่บีขอบคุณครับหนึ่งร้อยเมตรกำไรแล้วว่ะกูว่าเปิด stream นั่งหวดขึ้นหวดลงดีกว่าวะถ้าตีปลอดภัยขออนุญาต unsub นะครับจากมาเลเซียโอเควันนี้ผู้ติดตามลบไปอีกหนึ่ง
พักมาตีบอสสักครู่หนึ่งครับตอนนี้เห็นว่าบอสวีเกิดครับเพื่อนเรียกมาล่ารู้สึกว่าเดินช้าๆแปลกๆ
รู้สึก เฮียไม่ได้ใส่รองเท้าแก้วไอ้เฮียเอ้ยเดินช้าจัด ขออนุญาตฟาร์มของเก็บตังค์ซื้อรองเท้าแก้วก่อนนะครับ มาแล้ว เบาๆเบาๆพี่กิตพี่ได้กินแรงลมมาแล้วบะบะ โอ้โหแม่งบะเลขแม่งลงเลยเว้ย มึงไม่บะบะวะมึงรู้ว่าขึ้นสิบสามนี่หัวใจกูจะวายนะเว้ยกว่าจะขึ้นไปจุดนั้นได้มึงช่วยบาบะให้กูทีดีเฮีย โอ้เสียอะไรนี่ส่งการ์ดโบลิ่งมาเฮียไม่มีเขียนด้วยว่าโชคดงโชคดีเฮียอะไรมีเขียนลักหนึ่งอ่ะเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเพิ่มโชคลาภเฮียสายมูแล้วตอนเนี้ยกูอ่ะขอขอบะแรกก่อนบะแรกก่อนบะแรก เฮียมันไปสิบสามแล้วมันกลับมาลงมาอีกแล้วว่ะ
พอมาลงมาบวกสิบแล้วเนี่ยผมก็งัดขึ้นต่อครับมันงัดขึ้นง่ายมากเลยครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นสิบห้าสักทีเนี่ยตอนนี้ผมหวดมายันสิบสามเลยก็เลยลองแถมไปอีกคลิกหนึ่งเผื่อไหลปรากฏว่าแม่งแตกตอนนี้กลับมาที่บวกสิบละ
มันลงมาอีกแล้วอ่ะแชทมันบ่ายเฮียกูไม่กล้าบ่าแล้วอ่ะเฮียมันจะบ่ามันจะโบกกูมาทุกสูตรแล้วตอนเนี้ย ไอ้เฮียถาม Chat จี พี ที ดีกว่าวะว่า Chat จี พี ที มันมันไม่เคยเจอกับอันนี้วะ
ผมเลยสอบถาม ChatGPT ดูว่าเราควรจะตีบวกยังไงดีครับเพื่อนรักของผม
ขอคำเดียวสั้นๆไม่ต้องใช้แผนเยอะบวกโอเคมันบอกแล้วบวก โอเค ChatGPT มึงฟังกูด้วยเว้ยพรุ่งนี้มีชนโซนมึงต้องตีรองเท้าให้กูติดขั้นต่ำคือบวกสิบสองมึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่ามึงอย่าอยู่ที่บวกสิบ สวยสิบสอง สุดยอด เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาหวดสิบสาม มาละไปเยี่ยวมาความตื่นเต้นความตื่นเต้นหายไปแล้วกลายเป็นแบบว่าความกล้าแทนสามสองหนึ่งสิบสาม
เพลงมาครับแต่ว่ารองเท้าไม่ไม่ขึ้นตามเพลงฮะแต่ผมว่าตอนนี้ผมว่าต้องเอาแล้วแหละครับแรงลมมาแล้ว
กระดกน้ำหนึ่งทีแกะฝา เปิดฝา เปิดฝาเสร็จแล้ว เต็มตัวสองบาท มา ไม่ขึ้นสักที ไม่กระดกตีตีรวดเดียวก็ล่วงเดียวก็หลายมันถึงมีวันนี้ไงไอ้คำว่าตีรวดเดียวเนี่ยเราเลยมาเจอกันวันนี้ไงปลอดภัยสิบสี่งานสิบห้าป่ะผมว่าได้ <laughs> เชี่ยมัน มันแบบว่าไอ้เหี้ยปลอดภัยสิบสี่เป็นสิบห้าก็ได้เว้ยแต่คำว่าปลอดภัยตอนเนี้ยไม่ควรปลอดภัยในไลฟ์ด้วยมันหยามศักดิ์ศรีเกินไปพักก่อนเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ <laughs> มันควรจะจบนะไม่ใช่ควรว่าพักก่อนแล้วไปตีต่อพวกนี้มันไม่ใช่กิจกรรมเอ๊ะวันนี้จะมาตีบอสลงดันทำกิจกรรมไม่ใช่นะไอ้กิจกรรมเหี้ยนี่ไม่ควรมีทุกวันนะบอกก่อน มันควรจะจบแล้วไปตีอันนี้ต่อ ไม่ใช่มาอยู่กับรองเท้าทุกวัน ได้แค่นี้ว่ะสิบเอ็ดคู่สุดท้าย เชื่อไหมว่า สิบอันเนี้ยสามคลิกติดอะเชื่อไหมเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดสามสามคลิกติดเลยนะเดี๋ยวถ่ายตูดลงโซเชียลเลยแบบว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าถ้ามันติดเดี๋ยวถ่ายตูดลงโซเชียลเลยแต่ถ้าบะไม่ติดคนดูมึงถ่ายตูดให้กูดูคนละคนนะส่งมาในเพจอะเอาปะ แลกกันอะใครอยากเห็นตูดแต่โพโลใจมั่งนี่กูมาต้องมานั่งท้าทายเอาชีวิตเข้าแลกกับรองเท้าโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูว่ากูโรคจิตขนาดไหนอ่ะเพราะกูอยู่กับมันมาประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งแล้วกับรองเท้าไอ้เนี่ยเอ๊ะอันนี้คือกูต้องแช่งให้แม่งไม่ติดแล้วกูจะได้ไม่ต้องถ่ายตูดนี่เราก็รู้กันอยู่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเอาไปดูก่อนหนึ่งทีเจิมๆก่อน อ้าวทำไปเล่นนะ ทำไปเล่นนะอย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับ <laughs> อย่าเล่นกับระบบนะอย่าขอร้องขอร้องดูอีกบ้างดิมันจะมาไหมลงลงนะต้องแช่งให้รู้ บ้า ไอ้เหี้ยเกือบแล้วอนาจารลงโซเชียลปรับห้าร้อยบาทติดแดงไม่พอเจ้าเพจกูแดงอีกต่างหากไอ้เชี่ยวันเนี้ยถ้าเราตัดสินใจตีรองเท้าแก้วไม่ลังเลนะเว้ยตีไม่อยู่นั่นแหละขึ้นขึ้นดูขึ้นดูอาจจะได้รองเท้าแก้วบวกสิบห้าอะไรก็ได้เว้ยลูปมันมาเป็นรองเท้าแก้วบวกสิบห้าแต่ว่าเราได้โล่ที่นี่มาร้อยเจ็ดสิบสี่เอ็ม
ทีนี้ทุกคนดูตังค์ผมเนี่ยครับผมเหลืออยู่แปดล้านครับตังค์จะหมดแล้วทีนี้ผมก็เลยกดตีแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วครับเพราะวันนี้น่าจะไปบวกสิบห้าไม่ได้
สามสองหนึ่งบ้า บ้า เฮีย กูรอมึงมา เท้าแก้วอุ้ยไอ้เปิดเสียง Discord เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้เส้นตูดใครเนี่ย
ไม่มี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 การเดิมพันอะไรทั้งนั้นเฮ้ยหรือว่าเดิมพันตูดไอ้เต้ยแบบว่าไม่ได้เดิมพันเมื่อกี้ไม่ได้ทักไอ้เต้ย
ตุ๋ยเต้ย ตุ๋ยเต้ยไง
ไม่มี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 ตูดใครทั้งนั้นไม่มีตูดใครทั้งนั้นตอนนี้ไม่ได้ทักโทรไม่ได้โทรไปเดี๋ยวดูดูราคาหน่อยดิเท่าไหร่
ล่าตุ๋ยเต้ย
กี่บาทหกร้อย เอ็ม ขอโทษนะกูน่าจะตีไปถึงหรือเปล่าวะเนี่ยอุ้ยกำไรดีเพราะว่าเราได้โล่ที่นี่มาอีกดีอ้าว แล้วพี่ทามกำไรอ่ะ
ในที่สุดผมก็ปลดล็อกแล้วครับ อาร์ เอ็ม Classic ตีบวกสิบห้าได้แล้ว
ชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร
รอชม